ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ จากวังว่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับผลิตภัณฑ์วังว่านนะครับ
ค่ะ
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เกี่ยวกับนิ้วล็อกนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ช่วยในเรื่องของ ยาหม่องนะครับ สูตรต่างๆนะครับ แล้วก็มีเป็นสูตรน้ำมันนวด นะครับ แล้วก็จะมาเป็น
ตัวไหนคะสูตรน้ำมันนวด
ยาดม น้ำมันนวดตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้
นี่ครับ
ช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตะคริวนะคนที่เป็นตะคริวในเวลากลางคืน
ตะคริว อ๋อ
นะครับเหน็บชา ปวด เส้นปวดเอ็นนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย
หมายถึงว่าตัวนวดนี้คือสรรพคุณมันแสบมันยังไงคะทาง่ายไหม
เอาง่ายครับ ก็สามารถลูบแล้วก็ทาแล้วก็ซึม
เย็นไหมคะ
เย็นเย็นครับ
เย็น เย็น ค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีสูตรที่เป็นสูตรพลัดตัวนี้นะฮะ
พัด
ก็จะอยู่ในกลุ่มของนักกีฬา
ต่างกันยังไงคะ
นะครับ ก็จะมีความเข้มข้นกว่าสูตรปกติเนี่ยอยู่3 เท่านะครับ
อืม
ก็จะดูแลเรื่องของคนที่เป็นตะคริวนักปั่นจักรยาน
ค่ะ
เล่นไตรกีฬาอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ แล้วตัวอื่นล่ะคะ
แล้วก็จะมีเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบลูกกลิ้ง
ลูกกิ้ง
นะครับ ไว้พกพาก็คือตัวนี้
อันนี้คือทำอะไรคะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
เป็นน้ำมัน
น้ำมันชนิดเดียวกับที่เราใช้นะครับ
อ๋ออันนี้พกพาได้ค่ะ
แต่อยู่ในรูปแบบของลูกกลิ้ง ครับผม
พกพาง่ายเป็นลูกกิ้ง
ครับรับ
ทาที่ผิว
ครับทาที่ผิวครับแมลงสัตว์กัดต่อย
ทากล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ทาแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้ แล้ว
แล้วก็จะมีสูตรเป็นสูตรยาดม
ยาดม
ยาดมกระปุกส้ม ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเลย
ค่ะ
นะครับ คนที่มีอาการ ชอบดมนะครับ วิงเวียนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการไม่สดชื่นได้
แล้วแบบกล่องเล็กๆนี่คืออะไรคะ
กล่องเล็กๆนี่เป็นยาหม่องนะครับ เป็นไซส์ 50 กรัม
ยาหม่อง
แล้วก็ขวดใหญ่เป็นไซส์100กรัม นะครับ
แต่ละอันแต่ละสีต่างกันยังไงคะ
ครับแต่ละสีก็จะ มีความแตกต่างกัน ตัวนี้เป็นสูตรรวมสูตรขายดี
ค่ะ อันนี้สูตรรวมเป็นสี
ตัวนี้สูตรขายดีนะครับ สูตรขายดีเลย แล้วตัวนี้เป็นสูตร ไขข้อกระดูกนะ ครับ ตัวสีน้ำตาลเป็น LP นะฮะวังว่าน
LP
แล้วนี่ก็จะเป็นสีเขียวนี่สูตรเย็น
สูตรเย็น อันนี้คนชอบเย็นๆต้องสูตรนี้
ครับ ใช่ครับสูตรเย็น เป็นอโรมานะครับดมเพื่อผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็จะมีสูตรเสลดพังพร
เสลดพังพร
เขียวเข้มๆนะฮะ
นี่ค่ะ
แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ เมารถเนี่ยตรงนี้จะช่วยได้ดีเลยนะครับ
ค่ะ
มีติดบ้านไว้ครับ ไม่แสบร้อนนะครับ
ค่ะ
จะมีฤทธิ์เย็น
มีแบบจิ๋วด้วยนะคะมีแบบจิ๋ว
ครับผม
มีแบบจิ๋ว
ก็จะมีแบบจิ๋วสำหรับพกพาเป็นน้ำมันนวด นะครับ แล้วก็มียาหม่องขนาดไซส์จิ๋วๆนะครับ
แบบ
ก็จะมีหลายแพ็กเกจนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรคะ
อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของดูแลเรื่องเกี่ยวกับนิ้วล็อก
เดี๋ยวพี่เขาสาธิตให้ดู
นี่ครับ วิธีการใช้นะครับ
ใช้อย่างนี้
เราก็ อาการที่เราเป็นนะครับ เป็นนิ้วนะครับ เราก็ ดึง
ก็คือสอดเข้าไปในนิ้วแล้วมันจะดึงเองได้
สอดเข้าไปแล้วดึงไม่ต้องสอดลึกนะครับ เวลาเราออกเราก็ ดึงออก
อ๋อ
นะครับ
แล้วก็หดก่อนใช่ไหมคะ
อย่างนี้ ครับ ต้องหดก่อนนะไม่งั้นมันจะออกยาก
หดก่อนมันถึงจะออกได้
นี่ครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ
เป็นบริหารนิ้วกับคนนิ้วล็อก
บริหารนิ้วครับเวลาเราอยู่ว่างๆนะครับ เราก็
ค่ะ
สามารถดึงได้ ก็จะช่วยการยืดเส้นเอ็น นะครับ พังผืดที่เกาะอยู่ตามข้อนะครับ ก็จะแก้อาการนิ้วล็อกได้ครับ
เป็นอุปกรณ์นิ้วล็อกค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ